สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมา กับเกมชื่อดัง ในอดีต คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นกันนะสำหรับคนที่เคย จับโทรศัพท์มือถือเนี่ย น่าจะเคยเล่นกันอยู่แล้ว กับเกม Piggy Tower ไม่ใช่ครับ Angry Birds ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ลองเล่นกันดีกว่า ไปกันเลย ไม่ติด โอเค โอ้ มาเลยเพื่อนๆ ขโมยกาย โอ้ กระทืบหมู เฮ้ย เอ๊ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วอะ มันเป็นอย่างนี้เหรอ พาร์ทแรก หรือผมกดผิดตัว เออ ใช่ ไม่มีไอเทมอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอ นี่ดู เราจะเล่นไปที่ TNT นะครับ โอ้โห เก่งเกิน ชนะแล้วอะครับ ง่ายว่ะ ด่านแรกมันก็ง่ายอย่างนี้แหละ เครื่องค้างไปแล้วครับ นึกว่าจะระเบิดไปแล้ว ต่อไป นี่ แต่ผมชอบตัวนี้มากเว้ย มันคือตัวนายเต่า คอมโบง่ายมากครับ พุ่งไปดาวอังคาร แล้วเราก็จะปล่อยมา กดอีกหนึ่งที โป๊ะ โอ้โห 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 เฮ้ย สวยมากอะ ทุกคนอาจจะคิดว่าผมคำนวณไว้ แต่ไม่ใช่ ผมเล่นมั่ว แต่มันเจ๋งเฉย แค่เจ๋งก็ถือว่าโอเคแล้ว คอมโบเดิม คอมโบเดิมครับ ปุ๊บ กระสุนดาวตก ปุ๊บ จึ๊ก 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 รอบนี้ไม่ค่อย work เราจริงจังอะ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห โอ้โห ผมนี่เก่งจริงเลย ฟิสิกส์ผมควรจะได้เกรด A เนี่ย ดูจากสเต็ปการเล่นขนาดนี้ คือผมจะไปเรียนวิศวะได้วะ นี่ผมคำนวณได้เลยนะว่าตอนไหนแบบ จะเกิดการแบบ ตึกถล่มขึ้นมาได้ ผมรู้เลย เพราะผมรู้คนสร้างไง เป็นวิศวกรโนหนึ่ง เนี่ยผมเล่นตำแหน่งนี้ไว้ หยุดยังไงอะ หยุดก่อน นี่ผมเล่นไว้แล้วว่าตอนนี้ ตัวนี้แหละถ้าผมยิงเข้าไปพุ่งปุ๊บตัวนี้จะพุ่งเร็ว speed dash ตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่ผมคำนวณไปแล้ว ผิดพลาดเล็กน้อยนี่เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปแล้วเปิด speed ใกล้ๆปัก ผมเล็งเค้กไว้ ปุ๊บนี่พอเค้กผ่านแล้วมันจะร่วงลงมา เก่งเกิน ง่ายปะ ง่ายง่ายชิวๆอ่ะ รอบนี้เป็นเกมที่ผมว่าง่ายสุดแหละ <laughs> เท่าที่ cast มา กระสุนดาวตกเหมือนเดิม combo เดิม ปิ้ว แล้วก็ยิง ต่อให้โดนแค่ตัวเดียวนี่แค่โอ้โห นี่ขนาดต่อให้โดนแค่2ตัวนะเนี่ยคือแบบผ่านแล้วอ่ะ ง่ายเกินปะ โอ้โห ก็บอกแล้วผมมาวิศวะ เก่าโธ่ หนูผมวิศวะพ่วงสถาปนิกด้วย นี่เดี๋ยวผมจะยิง ให้มันร่วงลงมาโดน TNT ตึ๊ก ดูเป็นไง เป็นไงเป็นไง ปล่อยไปก่อน ส่วนดาวตกเหมือนเดิม ปุ๊บ มันอยู่ในการคำนวณมันอยู่ในการคำนวณครับ คือไม่ได้ว่าวนะคือเมื่อกี้ ผมปล่อยมาให้มันไปโดน TNT เว้ย มันก็จะระเบิดเด้งหมูไปชนกับข้างบน ผมมันก็เจ๋ง ในมาติดตามแล้วเฮ้ยตัวระเบิด ผมเคยเล่นมากสุดอะคือตัวนี้ไว้ตัวเขียว ตัวเขียวที่มา ไม่เห็นใช่ปะ ไม่เห็นแหละ ใครยังไม่ง่ายแค่นี้ก็จะเล่นหมู ผมรู้ว่าเฮ้ยผมรู้ว่าตัวนี้มันจะระเบิดได้ไป ตุ้มโอ้โหโอ้โหโอ้โห จึ๊บอ่ะดูผมคำนวณแรงระเบิดได้ผมเก่งขนาดไหนอะเอางี้ดีกว่า ไอตัวเมื่อกี้คือผมแกล้งอะผมจะปล่อยไปตัวยันได้เลย นี่ดูผมปล่อยไปตัวยันได้ต่อให้ เพราะแบบแต้มมันเหลืออยู่แล้วอะก็มัน3 ล้านดาวอะ มันง่ายเกิน นี่หมูตัวนี้มันใจหมดเหล็กด้วยว่ะ เดี๋ยวเจอพุ่งชนแบบโอ้โห อันนี้ชนเหล็กหมดแตกไปเรียบร้อยนี่เดี๋ยวผมจะวางระเบิด มันจะลงมาตรงกลางตอนนี้ ปัก ตุ๊บ นี่ดูแตก ปล่อยไปก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวดู speed dash แล้วก็ระเบิดอีกตัวหนึ่ง ไป โดน โดน ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห easy เลย โอ้โห easy ดาวเดียวพอ ดาวเดียวพอ เล่นหลายดาว ทำอะไรเยอะแยะ กระสุนดาวตก ไม่ต้องคิดอะไร เล่นตัวนี้ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โห อย่างสวย โอ้โห ลอยไปดาวอังคารเลย คิดดูแล้วกัน คือจังหวะนี้ก็คือย้ำๆตรงกลางคนเดียวเลย ปัก มีไม้หักร่วงลงมา เพราะว่ามันชนเหล็กไม่ไหว จีเนียส อัจฉริยะ โอ้ ง่ายเกิน เหมือนว่างเนาะ ปีใหม่คนอื่นเขาไปเที่ยวกัน เรานั่นเล่น Angry Birds มันต้องเหงาขนาดไหนครับเนี่ย โอ้โห แจมแจม จากการคำนวณเนี่ย ผมจะใช้กระสุนดาวตก ปุ๊บ แล้วก็ยิงเลย ปัก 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 จิบแล้ว ผมว่ามันเริ่มจิบแล้ว ผมมีสปีดแดชฝ่าเข้าไป โอ้โห แล้วระเบิดอ่ะ ผมคำนวณแล้ว เอ้ย โดน โดนพอดี โดนพอดี แล้วระเบิดเลย อัจฉริยะ โอ้ ง่ายเกิน มียากกว่านี้ไหมครับ วันนี้จะถึงตัวเขียวไหมเนี่ย นี่ถึงแล้ว ตอนนี้ตัวไข่ จำไม่ได้แล้วว่าตัวไข่ทำอะไรได้ ลืม ทำอะไรได้วะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว กด skill ไม่ทัน เอ้า เอ้า ผ่านด่านแล้ว เรื่องแล้วกัน ลองกด skill โอ้ อ๋อ มันออกไข่ได้ งั้นก็ลอยไปกลางอากาศ แล้วยิงไข่ลงมา ตุ้ม ไอ้นี่มันนักวางระเบิด ไอ้นี่มันนักวางระเบิด ไก่ออกไข่วันละฟอง เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้ว คือผมเดินไปตรงกลางตรงนี้นะ แล้วผมยิงไข่ปัก นี่ แล้วมันจะได้ไปชนหลายตัว ไปไหนวะ ขอเล็งคำนวณก่อน ปุ๊บ โอ้โหระเบิด2กินนิ่มประเด็นมันลอยไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะยิงไปให้ชน แล้วมันก็จะระเบิดตอนนั้น ตุ้ม กด A มันน่าจะแรงกว่าปะ รู้สึกแบบไม่ได้กด A แล้วมันเบาแปลกๆน่าจะจริงนะผมว่าตัวระเบิด ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ผมจะชนลูกโป่งตอนนั้นให้มันเฉ แล้วก็ไปโดนนั่นต่อปะ โอ้โห ระเบิดใจมันกูคัน เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะชนไม้ตอนนั้นให้ร่วงหมดเลย ปุ๊บ ไม่ผมเล่นลูกโป่งไว้ไงแล้วมันจะร่วงลงมาตายหมด โคตรเจ๋งนี่ง่ายเกินจะไม่ได้ใช้ตัวใหม่เลย อยากลองเล่นถึงตัวใหม่ตัวนึงไงผมเล่นผมได้จำได้ว่าเล่นถึงตัวเขียวอะ ที่เป็นตัวมูแมลง ปึ๊บ สุนดาวตกตู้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 โอ้โห จิบละรอบนี้ไม่เข้าอะไรเลย ลึกพุ่งชนไป จังหวะนี้ผมต้องปาระเบิด ปุ้ง ระเบิด เป็นไงเป็นไงเป็นไง ก็ผ่านไปไงครับง่ายๆนิ่มๆ ไปด่านต่อไปอยากลองตัวใหม่แล้ว ตัวใหม่ตัว ไอตัวเหลืองลองดูเฮ้ยตัวนี้ผมจำไม่ได้แล้วอะว่าผมเคยเล่นปะ น่าจะไม่เคยนะ มาตาสุดท้าย อาจจะเป็นสุนทรตกหรือเปล่า ลองดูลองดูปุ๊บ อะไรครับเนี่ยดูไม่ค่อยมีประโยชน์เลยอะ ชิบแล้วผมรู้สึกผมเล่นตัวนี้ไม่เป็นว่ะ ก็จะ ผมไม่รู้ว่ามันเก่งยังไงอะ ก็คือปล่อยมันทิ้งไปเลยปะ กดก่อนแล้วมันดูอ่อนๆยังไม่รู้อะ อยู่ดีก็ไประเบิดตุ้ม เฮ้ยมาขออีกสักสองด้าน คือผมยังไม่ได้ใช้ไอเทมเลยเว้ยผมอยากลองดู ว่ามันทำอะไรได้ กดเป็นให้หมดเลย กดคืออะไรอะอุ้ย power potion อะไรเอ่ย โอ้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 โหไม่รู้งง เอากดไปแล้ว ลองดูครับ คืออะไร คืออะไรอะ ง่ายมาก ลองดูนี่แล้วกัน อ๋อ คืออะไร โอ้ สาวกระจอกจริง นี่เอาไปเลย หนังกระติกกระโดดไกล อ๋อ ยิงไกลขึ้นได้จัดไป แล้วเนี่ยคืออะไร สลิงเกอร์ อ๋อ อันนี้เป็นลูกศรแรง แล้วนี่ล่ะคืออะไร แผ่นดินไหว อ้าว ก็ชนะเลย ชนะแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ได้เล่นเลย เออ ใจเย็นดิครับ ลองใช้ให้หมดก่อน บูมบ็อก เอ้า เพื่ออะไรอ่ะ แล้วเนี่ยคืออะไรอ่ะ ยังไม่ได้ โอเค ปึ๊บ เปรี้ยว โป๊ะ เดี๋ยวทีนี้ผมใช้ตัวนี้เลย ทำอะไรได้ วิ่งแมน คืออะไรอ่ะ จะไปต่อยกับนี่เหรอ อุ้ย ลองดู ลองดู ปุ๊บ ไป ตุ๊ดตุ๊ด โอ้โห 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 ไถโหด เฮ้ย ผมจะลองดูนี่ อันเนี้ยคือยังงงๆอยู่เลย หรือตอนต้องกดใช้สกิลวะ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ้ง ปุ้ง งง งงเหมือนกัน ไปเลย ไปให้หมด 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 ใช้หมดทุกอย่าง เรียบร้อย ไม่ผ่านก็แปลก พอไหม พอดีกว่า ใช้ระเบิดอีกทีนึง สำหรับ ไอ้เกมเนี่ย ก็พอแค่นี้ดีกว่า ไม่มีอะไรแล้ว เหมือนคนเหงามาเล่นอ่ะ เออ ดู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  ปิ้ว ไม่พอจะเล่นไม่หยุด สนกดเล่นทุกอย่างเลย โอเค จบแค่นี้ พอแล้ว กับ Angry Birds พบกันใหม่ปีหน้า เจอกันใหม่ปีหน้าเลยครับ หรือไม่ทำแล้วคงคลิป โอเคครับ เจอกัน บ๊ายบาย